เครื่องมันหมด
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
พอทานได้
ข้าวคลุกกะปิ
FC ทุกท่านนะฮะดูบรรยากาศโอท็อป เอาไหน ซื้ออะไรกินนี่ นี่ไงตรงนี้กับรอบนี้3 รอบ 4 รอบเลยเดินทางนี้ นั่นนี่ก็มีเยอะนะของกิน ซื้อเราไปนั่งทาน
ขายกับข้าวอยู่ได้ไหม
อ๋อ
ขายกับข้าวเยอะๆสองฝั่ง
หมูกระจกถุงละ50ค่ะ ค่ะนี่ด้านนี้เลยนี่จะชิมอร่อยมากเลยค่ะลูกค้า
อันนี้ลองไปกินดูไหม
นี่ค่ะชิมดูก่อนค่ะอร่อย
นี่ลองชิมแคบหมูนะคะ
ใหม่ค่ะอร่อยมาก เชิญชิมได้นะคะพี่
เอาไปกินเล่นในรถก่อน เอานี้ก็ได้เนาะ
35 บาทไร้มันค่ะ3 ถุง 100ค่ะ
เอานี้ชุดเดียว
จ้า
อันนี้อันหนึ่ง
ครับ
ค่ะ ก็เป็น
55 บาทครับ
วันต้องไปปิดเสียงเพลงหรือว่าเสียงเพลงเขา ของที่น้องมนชอบนะคะ เป็นปลาส้ม ปลาต้มหวานก็อร่อยเนาะน่ากินเนาะ ทอดมันนะคะ นี่ก็ผัดไทย บ้านนี้ก็ผัดไทยโอ้โหหอยตัวโตมากเลยนะคะ ตัวโตมาก นี่น่าจะเป็นชา ชาทางเหนือชาอูหลง อันนี้ร้านส้มตำนะคะ ส้มตำยำผัดหมี่ กินอะไร กินไหมเนี่ย ขนมบะบิน มีแต่แนวน่ากินนะคะ อ๋อ บะบิน
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
มีข้าวคลุกกะปิข้าวหมกไก่
จะเอาไหม เอาก็สั่ง
ปีนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้นะคะ
รอข้าวคลุกกะปิ
เดี๋ยวจะไปสั่งส้มตำนะ
ข้าวคลุกกะปิ
ไม่รู้จะได้กินตอนไหน
เดี๋ยว เอา
ก็แอดชัยก็เจอของที่ตัวเองอยากกินแล้วนะคะ ก็คือข้าวคลุกกะปินะคะ
อ๋อข้าวคลุกกะปิ คลุกกะปิก่อน เอาข้าวคั่วกลิ้งไอ้ข้าวคลุกกะปิกับข้าวน้ำพริกลงเรือครับ
น่าทานมากนะคะ น้ำมนต์จะมาสั่งส้มตำนะคะ น้ำอ้อยคั้นสดนะคะ ก็มีน้ำกระเจี๊ยบ นี่น่าทานมากเลย อันนี้น้ำอะไร น้ำเจ๊กฮวยนะคะ ขอน้ำอ้อย2 ขวดนะคะ น่าทานมาก น้ำมนต์คนชอบน้ำอ้อย10 บาทนะคะ ไม่แพงนะ น้ำอ้อยสีเขียวดีมากเลย ค่ะ เจอของชอบแล้วนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลย ร้านตำ น่าทานมากเลยนะคะ ร้านตำหูลูบ ตำหูลูบอะค่ะ แซ่บหลาย
เจ้าทำค่ะน้ำไหม ของหนูตำแซลมอนกุ้งสองสีเด้อตำลาวอย่างเดียว แซลมอนกุ้งสองสีนะคะตำลาวกุ้งสองสีแล้วก็ตำลาว
ค่ะ
ไม่คำเดียวเลย ตำแซลมอนกุ้งสองสีเนาะ
ตำซั่วหอยแครง
ตำลาว ตำซั่วหอยแครงค่ะ
เดี๋ยวเดินมาเอานะคะนั่งตรงโน้นค่ะ สั่งแล้วนะคะตำซั่วหอยแครงของน้องมนนะคะ ปลาร้าน่าทานมากเลย ร้านนี้มีขนม แกงเขียวหวานมีข้าวราดแกงนะคะ มีขนมด้วย เค้กน่ากินมากเลย
อร่อยนะคะ
น่ากินมากเลย
ค่ะ ขายดีมากเลยค่ะพี่
อันนี้คือ
อันนี้ธัญพืช อันนี้กาแฟค่ะ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
อ๋อ
เหลือหน้าร้าน
อ๋อ เดี๋ยวไปถามคนกินก่อนนะคะว่าเขาจะเอาไหมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูโซนเสื้อผ้ากันนะคะ กางเกงเสื้อผ้าสวยงามนะคะ โอ้โหผ้าพื้นเมือง ผ้าคามนะคะ ผ้าฝ้ายย้อมคามสวยงามกางเกงสวย น่าเอาไปใส่เล่นเนาะ กระเป๋าสวย โอ้โห อลังการงานสร้าง งดงามจริงๆค่ะ สวยงาม อันนี้เสื้อผ้าไหม ผ้าไหมชัยภูมินะคะ ผ้าไหมชัยภูมิ ตัวละ1,500นะคะเนี่ย อันนี้ผ้าไหมลายโบราณนะคะ ผืนละ 2,500 บาท งามงาม ค่ะ ผ้าไหม อันนี้ก็ผ้าไหมเหมือนกันนะคะ ผืนละ 3,500 บาท อันนี้ยังไม่เย็บนะคะ นี่นะคะ ผืนละ 2,800 บาทนะคะ เป็นผ้าไหมแท้ๆนะคะ สีธรรมชาติงามงาม ยังไม่ตัดยังไม่เย็บนะคะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ น้องมนชอบมากเลยอะ ทรงแบบนี้นะคะ <laughs> สวยงาม ลายสีร้านนี้น่าจะเป็นผ้าไหมแท้ล้วนๆนะคะผ้าไหมชัยภูมินะคะ สวยงามดูข้างในเสื้อตัวสีขาวๆเทาๆข้างในนะสวยงามมากเลย สวยงามมาก โหเสื้อทรงนี้ ถูกใจเลยนะคะ เสื้อทรงนี้ถูกใจน้องมนเลย ทำไมงาม ขนาดนี้นะคะ ก็ไซส์ก็น่าจะพอดีพอดีกับตัวน้องมนเลยเนี่ย ดีเลย งามงามสีก็ถูกใจสีก็สวย มีหลายสีนะคะสีขาวก็มีสีฟ้าก็มีสีแดงก็มีนี่นะคะ สีขาวก็สวยนะคะ ขาวสีฟ้าสีแดงสวยงามใส่เข้ากับผ้าถุงสีอะไรก็สวยนะคะ แบบว่าถูกใจมาก เสื้อตัวนั้นสวยจังเลย น้องมนชอบเสื้อแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้องมนเป็นคนชอบเสื้อแบบนี้มากๆเลยมันคือมันใส่สบายเย็นสบายมันไม่ร้อนนะคะ แต่คอมันน่าจะกว้างไปหน่อยไซส์น่าจะใหญ่ไปหน่อยแขนน่าจะยาวไปหน่อย น้องมนชอบนะคะแบบนี้ เป็นไหมพรมถักมือนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ถักเองหมดเลยเหรอคะ อ๋อถักเองหมดเลยนะคะสวยมากเลยนะคะ นี่เป็น เสื้อที่น้องมนชอบมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ใส่เย็นสบายนะคะไม่ร้อนเนาะเสื้อติดแอร์ เป็นเสื้อถัก ด้วยมือนะคะถักด้วยมือถักเองนะคะสวยงามมาก นะคะ นะคะ สวยนะคะ ตกแต่งสวย ใส่กับผ้าถุงหรือกระโปรงก็สวยนะคะ ผ้าถุงก็สวยกระโปรงก็สวยนะคะ ใส่ นะคะสวยงาม นี่ใส่กับกระโปรงแบบนี้นะคะใส่กับกระโปรงแบบนี้สวยนะคะ ชุดนี้ถูกใจมากเลยเนี่ย น้องมนถูกใจมากเลยชุดนี้นะคะ แต่มันต้องไซส์เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งอันนี้มันไซส์ใหญ่ไป ไซส์เล็กกว่านี้หน่อย สวย นี่เสื้อผ้าเด็กนะคะงามค่ะ อยากมีลูกสาวตัวเล็กๆเนาะ ใส่แล้วน่ารักมากเลยนะ ถ้ามีเป็นชุดของผู้ใหญ่จะซื้อเลยนะเนี่ยน้องมนชอบสไตล์นี้แหละ <laughs> ถ้ามีแต่ของเด็ก ถ้ามีของผู้ใหญ่หนูจะซื้อเลย ชอบสไตล์แบบนี้น่ารักดี ก็สำหรับคลิปนี้น้องมนก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝาก ผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ทักไลน์แอด TP Skin Official เลยนะคะสั่งซื้อในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลนะคะ สั่งซื้อสีบัคทอนพัดเบต้ากูแคน TP Coffee เซรั่มหน้าใส เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีม TP Skin เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาสนับสนุนสินค้านะคะแล้วก็สนับสนุนการชมคลิปไม่ข้ามด่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ